เรื่องคดีฟาร์มนะคะเราไม่เคยบอกใครเลยนะคะเรื่องคดีฟาร์มแม้แต่นิดเดียวเรื่องของอัยกงอัยการนะคะแล้ววันนั้นนะคะสิ่งที่จำเลยออกมาแถลงหน้าศาลนะคะเราก็แค่ตอบได้แค่เพียงประเด็นที่หน้าศาลนะคะที่ทางจำเลยเขาออกมาแถลงการกับกับกับทีมงานทนายหน้าศาลนะคะเราก็เป็นยูทูบเบอร์ช่องเดียวนะคะที่ที่ไม่สามารถที่จะพูดอะไรเลยเราเราเราทำได้แค่ save ท่านอัยการ save ท่านตำรวจแล้วก็ save เจ้าหน้าที่นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะตอบประเด็นอะไรได้นะนอกจากว่านอกจากว่านะครับวันนั้นจะเลยจำเลยแถลงการเรื่องอะไรเราก็จะต้องมาตอบเรื่องแค่นั้นพอ อย่างวันนี้ถ้าจำเลยแถลงการเรื่องนี้เราก็แค่ตอบได้แค่นั้นเราไม่เคยส่งข้อมูลให้กับใครนะคะเราไม่เคยให้ข้อมูลใครเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครหรือว่าช่องไหนไปหาข้อมูลมาจากไหนอันเองอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราไม่รู้ค่ะเราไม่รู้นะคะเราไม่รู้ค่ะตอแหลอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจ้อน มึงฟังกูนะ แม่มึงไม่เคยได้ข้อมูลอะไรจากกูเลยถึงเรื่องคดีฟาร์ม แล้วกูก็ไม่เคยส่งให้ใครด้วยย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปมาเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังตอนนี้ดิ้นใหญ่แล้วครับออกมาพูดถึงเรื่องคดีฟาร์มต่างๆนานาของจำเลยออกมาดิ้นนะคะออกมาดิ้นพลาดมันพลาดเลยว่าเราไม่เคยส่งข้อมูลให้ใครผมเชื่อว่าอีกไม่นานครับเดี๋ยวจระเข้ก็มาเปิดเชื่อผมสิครับนะคนอย่างนี้ส่งข้อมูลหมดเพราะช่วงนั้นจระเข้ยังอยู่กับเขาอยู่แล้วก็ทีมอวตารหลายคนยังอยู่กับเขาอยู่นะพวกนั้นนะครับเขาจะออกมาแฉกันเองใจเย็นๆถ้ามันพูดสิ่งที่มันพูดเนี่ยมันสตอเบอแหลเนี่ยเดี๋ยวจระเข้คงจะงัดหลักฐานมาตบมัน ตบมัน นะอย่างพวกอวตารชื่อแอนนอแอนนาอะไรเนี่ยพวกนี้เขาจะเป็นเมื่อก่อนอยู่ฝั่งนี้นะเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าถ้าถ้ามันมีอะไรที่มันผิดเนี่ย พวกมีหลายช่องนะพวก อ่าพวกสภายาดองหรือช่วงนั้นที่อยู่นะพวกสภายาดองแล้วก็พวกซุ้มแป้นแป้นแป้นโปกแล้วก็ช่วยหลายหลายพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาออกมาแฉนะ มันบอกว่ามันไม่ส่งข้อมูลใช่ไหมเดี๋ยวเขาเอามาแฉนะเละเทะ มันเป็นอะไรไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ นะครับ หนักแล้วค่ะเราจะวิเคราะห์เราจะวิเคราะห์คดีได้เนื่องจากว่าศาลชั้นต้นนะคะมีคำพิพากษาแล้วเราถึงมาวิเคราะห์คดีได้นะคะแต่ก่อนนั้นเนี่ยเราไม่เคยวิเคราะห์คดีเราไม่เคยส่งข้อมูลให้กับใครเลยนะคะเราไม่เคยไม่เคยนะคะเราไม่เคยเลยนะคะว่าส่งข้อมูลกับใครเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่มีหรอกค่ะไอ้จ้อนมาฟังกูนะคะแม่แมวมึงไม่ได้ข้อมูลอะไรกูเลยนะคะแม่แมวแล้วตอนนี้ครับออกมาทวงบุญคุณอย่างหนักเลยนะคะหนักมากค่ะ หนักแล้วค่ะ เป็นมากนะคะออกมาทวงบุญคุณแล้วนะคะ อืมเราไม่สามารถที่จะเอาคดีอะไรต่างๆนานาที่สาระสำคัญเราจะไม่สามารถออกมาพูดได้นะไอ้จ้อนกูจะบอกมึงให้มึงไปถามไอ้อูไปถามไอ้หมูอ้วนนะครับว่าไอ้หมูอ้วนถูกไล่ออกจากศาลไคฟงน่ะนะครับมึงต้องไปถามไอ้หมูอ้วนแต่เราเองนะคะกูไม่เคยถูกไล่ออกจากศาลไคฟงกูหิวคลิปกูบอกมึงกี่ครั้งว่ากูหิวคลิปกูหิวคลิปอีสัตว์ กูต้องถ่ายคลิปไหม มึงจะให้กูนั่งทั้งวันอยู่บนศาลไฮฟงกูไม่มีคลิปลง แล้วกูจะต้องกินอะไรกูต้องจ่ายค่าน้ำมันค่าอะไรอีสัตว์กูบอกว่ากูไม่เคยถูกศาลไล่ ฮะ นี่มึงพูดบิดอีสัตว์ ตบกูไหมมึงตบกูไหม มึงตบกูไหมฮะ แม่งขึ้นสัตว์ กระแหล่งกระแหล่ง พูดอะไรแม่งไม่เคยจำได้หรอก ตอนนี้นะคะพี่คะสถานการณ์ตอนนี้เขาออกมาดิ้นมากเลยค่ะ ก็อยากจะอัปเดตให้พี่ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เข้าใจกันว่า อีดำมาลายตอนนี้ดิ้นมาก ไม่เคยส่งข้อมูลกับใครจริงหรือเปล่าคะ ระวังจระเข้จะเอามาเปิดนะคะ ระวังนะคะอวตารที่เคยอยู่กับคุณนะคะ กี่ช่องนะคะนึกให้ดีๆนะคะ นี่กำลังจะตอแหลใช่ไหมคะ ฮะ มึงกำลังจะตอแหลใช่ไหม หืม มึงตอแหลใครมึงตอแหลได้ แต่มึงตอแหลคนที่เคยอยู่กับมึงไม่ได้ มึงอย่าคิดว่าสิ่งที่มึงพูดในวันนี้นะ หลายคนเขาจะไม่ออกมาตอบโต้มึง มึงรอติดตามชม คนเขาเกลียดมึงเยอะตอนนี้ คนเขาไม่ชอบมึงเยอะ คนอะไรนะไม่อายนะไม่อาย ออกมาแซะจำเลยออกมาด่าจำเลยทั้งทั้งที่จำเลยไม่ตอบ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 โต้อะไรเลย หึ มึงเป็นอะไรของมึง มึงตอบกูสิ ฮะ อาการเป็นยังไงคันหอยว่าไง ฮะ อาการเป็นยังไงคะตอนนี้นะคะ ออกมาตอแหลสังคมค่ะ ว่าเราหนู หนูนู่นหนูนี่หนูไม่เคยที่จะเอาข้อมูลให้กับใครค่ะ ไม่เคยเอาข้อมูลให้เอาใครเลยนะคะ เรื่องราวต่างๆหนูต้อง save อัยการหนูต้อง save ตำรวจ หนูต้อง save ทุกอย่าง แต่หนูไม่เคย save ลูกตัวเองที่ตุยไปค่ะ หนูไม่เคย save หมาที่ถูกหมาข้างบ้านกัดค่ะ หนู save ทุกอย่างค่ะมึง save และข้อมูลหมายของนายชัย ชัย ชัยชัยภูมิ ไปอยู่ที่นู่นได้ไง หืมกูเคยเห็นอยู่ไอ้หมายเนี่ย มึงส่งอวตารอ่ะ มึงกล้าสาบานไหม ไอ้หมายเนี่ย ระหว่างอีดำอะไรกับชัยภูมิเนี่ย ฮะ เออ กับลุงชัยภูมิเนี่ย กูเห็นไปโพสต์อยู่ในสภาใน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 เพจไหนสักเพจหนึ่งนะไม่รู้สภายาดองหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่า ไอ้หมายเนี่ย นานนั่นแหละ จริงไหม เออ มึงสตอบอแหลว่ามึงไม่ส่งข้อมูลอีผมแดงที่ขึ้นไปในศาลไคฟงนั่นน่ะ มึงก็ส่งข้อมูลให้ จริงไหม เวลามึงสืบพยานลงมามึงคอตกกลับบ้านทุกครั้งเลย จริงไหม หืม กูถามว่าจริงไหม เวลามึงสืบพยานกลับมามึงคอตกกลับบ้านทุกครั้งเลย มึงไม่เคยที่จะ พูดความจริงอะไรเลยสักครั้งหนึ่ง มึงจะเลิกสตอเบอแหลกี่โมงมึงจะเลิกสตอ ตอตอเบอแหลกี่โมงมึงตอบกูก่อนจะอืมกูตบเลย ขนาดผมไม่เคยถูกศาลไคฟงไล่ไล่มันก็ยังมาบอกว่าผมถูกศาลไคฟงไล่ ตอนที่ผมขึ้นศาลแค่ครั้งเดียวตั้งแต่อยู่อยู่กับไอ อ่าอยู่กับลุงชัยภูมิมาเนี่ย จริงไหมครับผมอยู่กับลุงชัยชัยภูมิมาเนี่ยผมเคยแค่ถูกศาลไล่แค่ครั้งเดียว ไม่เคยถูกศาลไล่อุ้ยพูดผิดครับพูดผิด <laughs> ไม่เคยถูกศาลไล่เลยแม้แต่ครั้งเดียว มึงเอามาพูดได้ยังไง วันนั้นกูยืนคำลบเคารพศาลขออนุญาตออกเข้าน้ำกูออกมาเลยถ่ายคลิปเลย กูไปถูกไล่ออกตรงไหน อีกวันหนึ่งกูก็ไม่เข้า เพราะวันนั้นที่กูเข้าไปแต่งตั้งทนายก็มีอีอีป้าบานเล่นไอ้ขาหมูถูกไล่ไม่ให้เข้าค่ะ กูยังไม่เคยถูกใครไล่เลยกูก็เลยอ่ะในเมื่อมันเล่นประเด็นนี้อ่ะ ลุงชัยภูมิผมไม่ขอขึ้นนะขึ้นไปเลยผมขออยู่ข้างล่างนะผมไม่ขอขึ้นนะ นะลุงชัยภูมิผมไม่ขอขึ้นนะอืมแค่นั้น <coughs> มึงจะเลิกสตอไปแหลกกี่โมงมึงถามกูหน่อยดิอีดำอะไรมึงนี่แม่งโอ้ยออกมาพูดถึงเรื่องคดีนี่เป็นอะไรเนี่ย ฮะ ออกมาพูดถึงเรื่องคดีฟาร์มอะไรคะเป็นอะไรคะ อาการเป็นยังไงคะ บอกหน่อยสิคะ กรุณาไปหาหมอด้วยนะคะอาการค่อนข้างที่จะหนักนะคะ ตอนนี้ดูทรงแล้ว ดูทรงดูท่าทีแล้ว <coughs> นะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะกรุณาพบแพทย์ค่ะ อาการหนักนะคะ อืมโอเคนะคะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ